ฮะ
นี่
ไม่ใช่
อย่าง
ค่ะตอนนี้นะคะ
เอาปีกไก่ไหมขาไก่ไหม
เชฟเฟิร์นกำลังทำอะไรคะเชฟ
สับมะละกอค่ะ
สับมะละกอ
ส้มต
สำหรับตำนะคะ ทุกคน
ผัดหมี่เอาไหมผัดหมี่อ่ะ
ค่ะในครัวอีสาน
กินข้าวก่อนเอาไหม ฮะ
โอเค
เดี๋ยวต้องไปกินข้าวน้ำกันเยอะ
ค่ะตอนนี้เชฟนะคะ ก็กำลังตำพริกนะคะ พริกต้องใส่อะไรบ้างคะเนี่ยใส่เกลือไหม
ไม่ครับไม่ได้ใส่โอ้โห
ไม่ใส่ดีกว่า
สับสวยมากเลย
ใช่ไหม
ครับสับสวยมากเลยครับ เอาแบงค์ก็แล้วกันอย่าเกลีย
ค่ะตอนนี้นะคะเชฟก็ใส่ชูรสนะคะ
ป้าแจกคือ
ใส่ชูรส
เนี่ย
แล้วก็มะนาวนะมะเขือเทศ
กระเทศครับ
มะนาว คุณผู้ชม ครัวอีสานทำง่ายๆ
มะเขือเทศก็แพงแพงให้น้องสมุนเนี่ย
อย่าใส่เยอะมันแพง
แต่มันก็แพงจริงๆ
มะนาวหั่นใส่เลย ค่ะตอนนี้นะคะ ก็ใส่มะเขือเทศนะคะ
แมนนี่ดิ แมน
โอ้ย
แมน ได้แล้ว
โอเค ทำนี้ก่อน
ำกล้องมันขยายเกินไปไหม
เอาไหม
การที่จะทำกับข้าวนะครับเราก็จะมีสูตรเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะฮะถ้าไม่มีตัวนี้นะอาหารจะไม่อร่อยนะฮะอาหารอีสานพี่น้อง
ให้มัน
ของแท้ของแท้แน่นอนนะต้องเชฟดน
ต้องการเห็น
นะเจ้าของแบรนด์มาเองเด้อพี่น้องนะครับว่าเป็นสปอนเซอร์นะเจ้าของแบรนด์มาเองดังบ่ดังกันนึกสภาพเบื้องรถพี่น้องแน่ฮะ
ปลาร้าไห่
ปลาร้าไหโตเชฟดนครับพี่น้อง
เชฟดนนะคะ
ยี่ห้อเดียวในโลกนะครับไม่บ่มีดิเพราะว่าเขาเจ้าว่าได้ตังซื้อนี่ บอกได้เอาไว้ไปซื้อเชฟดน
คือนัวนะคะแซ่บนัว
โหน่งนัวนะฮะโหน่งนัวให้ตัวไส้เท่าไรก็แซ่บนะฮะไส้หน่อยแซ่บหน่อยไส้หลายแซ่บหลายครับ
นงนัว นง นัว ใส่แกงก็อร่อยใส่ซุปก็อร่อยใส่ส้มตำก็อร่อยนะคะ ใส่ลาบใส่ก้อย
ไส้ แซ่บเบิดครับ ถ้าไส้เต็มโคกนี่แซ่บฮอตนิวซีแลนด์ครับพี่น้อง
คือก็นำเข้าไปขายที่นิวซีแลนด์ด้วย
ใช่ ตอนนี้มีคนจองเยอะมากเลยครับโพสต์วันเดียว
มะนาว มีน้ำเยอะนะ
ไม่รู้จะเอาไปพอหรือเปล่าครับพี่น้อง
ใส่มันเอาใส่ไปน้ำไรมันเพื่องแพงมันใส่มันน่ะ
ดีป่ะ
ใส่นี่นะ ใส่บักนาวนะ ใส่เลยบีบใส่อย่าไปทิ้งเพราะว่ามะนาวแพงนั่นแหละใส่ลงไปเลยไม่ต้องเอา
เอาว่าอยู่ว่าสิแป้งไปให้
ได้ไปในเฮ็ดแล้วไปเลย
ตำเลยตำตำตำไป
นั่นแหละยี่ถ้วยนั่นถ้วยนั่นถ้วยนั่นนะถ้วยนึง
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนครับ
แกงหยอดเผานะไม่เคยกินนะ
เอา
ว่าแม่นแม่สูไม่เฮ็ดอันกุปลาหอดใส่เอา
มาแวนหนึ่งปลา
งานให้ได้แล้วอยู่
มาเทถิ่มเทน้ำถิ่มแล้วนี้ไป
ใส่อะไรบ้าง ใส่อะไรบ้างคะนั่น
ต่ำให้นี่มันแล้วเลย
ใส่ปลาร้าใส่ชูรส
ครับ
มะเขือเทศมะนาวเนาะ
เทบักนาวครับ
ค่ะใส่น้ำปลานิดนึงก็ได้เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ โอเค
แซ่บแซ่บแซ่บ มันมีปูดองละ ไม่ปูได้กินน้ำเขาดอก
ดองหอมๆเนาะ
งานครับ เห็นตำหลอกไป
โอเคคุณผู้ชม
อืมแบบนี้ กลับห้อง มาแล้ว
ไม่มีเดี๋ยวก่อนไปแป๊บนึง เสร็จได้ยังคะ
เสร็จแล้วครับ
พาตาออกเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยนี่แหละตักสลัดถ้วยละ โอเคขอบคุณนะคะน่าอร่อยมากๆเลยค่ะส้มตำเชฟดลค่ะ น้ำปลาร้าหนองมูค่ะ
เพิ่นขูดเสียนบักฮวงงามเดี๋ยวไอ้เพิ่น
ขอบคุณค่ะ
ขูดงามบ่ไง
ดี ดีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ